3 2อ่ะพี่เบลค่ะวันนี้ครอบครัวปนัญชิตา
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็วันนี้มาเปิดตัวนะคะ เป็นพรีเซนเตอร์คนใหม่นะคะ ของ Pearl Peach บุกไฟเบอร์เจลลี่ค่ะ ก็มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับปณชิตาค่ะ
มันดียังไงคะ
โอ้โห ดีมากๆเลยค่ะ ดีกับทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาทั้งเรื่องของ ระบบขับถ่ายนะคะ มันช่วยปรับสมดุลอะไรให้เราต่างๆและที่สำคัญคืออร่อยทานง่ายนะคะ วัตถุดิบก็คือพรีเมียมจากต่างประเทศด้วยยังไง อยากให้ทุกคนลองดูนะคะสำหรับ Pearl Peach บุกไฟเบอร์
กินแล้วเป็นยังไงคะกินแล้วสวยเหมือนเบลล่า
คือกินแล้วแบบเราจะรู้สึกมั่นใจ
อ่า
คือมันจะรู้ได้ด้วยตัวเองอะค่ะ คือแบบพอกินตอนกลางคืนก่อนนอนตื่นเช้ามาก็คือแบบรู้เรื่องเลยอะไรอย่างนี้ค่ะ
เรียกว่าคนรักสุขภาพเนาะ
ใช่ค่ะ คือเราสามารถดูแลสุขภาพได้แบบง่ายๆ เพราะว่าคือเขาเป็นซองใช่เปล่าคะก็คือแค่ฉีกแล้วก็กินเคี้ยวเป็นเจลลี่แล้วคือมันทั้งหอมแล้วก็อร่อยทานง่ายด้วย แล้วก็ที่สำคัญก็คือเห็นผลค่ะ
อืม ใช่แล้วก็คือหุ่นดีอย่างนี้เลยกินแล้วเรียบร้อยเลย
ใช่ใช่ค่ะ ก็ช่วยดูแลเรื่องรูปร่างของเราได้แบบดีเลยค่ะ
อ่า
มีเห็นแฟนคลับมาช่วยอุดหนุนหน้างานหมดเลย
เออ
โอ้โฮแฟนคลับน่ารักมากๆแฟนคลับช่วยแบบอุดหนุนทุกๆแบรนด์ของเบลอยู่แล้วค่ะก็ยังไงก็ฝากอุดหนุน Pearl Peach บุกไฟเบอร์เยอะๆด้วยค่ะ <chuckles>
เมื่อกี้เขาส่งเสียงเชียร์ดังมากนะคะ
ใช่เชียร์ดังมากค่ะ <chuckles>
เออ เออโอเคฝากหน่อยค่ะ
อืม ค่ะก็ฝากด้วยนะคะพรีเซนเตอร์ตัวใหม่ของเบลนะคะสำหรับ Pearl Peach บุกไฟเบอร์เจลลี่ค่ะก็อยากให้ทุกคนได้ลองทานดูนะคะก็คืออร่อยแล้วก็ที่สำคัญก็คือเห็นผลแล้วก็ดีต่อตัวเราด้วยค่ะ
พี่เบลค่ะขออนุญาตถามถึงล่าสุดเหมือนโดนแอบอ้างชื่อเรากับพี่วูดดี้กับเพจปลอม
อาค่ะเบลได้เห็นแล้วก็แอบกังวลนิดหนึ่งเหมือนกันนะคะคือตอนเนี้ยมิจฉาชีพคือมาแบบเยอะมากๆเลยอยากให้ทุกคนระวังกันเยอะๆแล้วก็ใช้วิจารณญาณเยอะๆนะคะคืออะไรที่มันดูน่าจะเป็นไปไม่ได้ดูแบบเกินจริงก็อยากให้ทุกคนสันนิษฐานเอาไว้ก่อนว่ามันปลอมแล้วกันนะคะแล้วก็ รวมถึงการเอาหน้าเบลหรือว่าเอาชื่อเบลไปแอบอ้างอะไรอย่างเงี้ยคือเบลไม่มีทางทำอะไรอย่างงี้เนี่ยอย่างแน่นอนก็คือยืนยันว่าปลอมนะคะยังไงก็อยากให้ทุกคนระวังตัวกันเยอะๆด้วยนะคะ
ในรายละเอียดมันบอกด้วยว่าแบบในเรื่องของแบบถูกฟ้องจาก
อือฮึ
ธนาคารแห่งประเทศไทย
ธนาคารแห่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยพี่เบล
อืมค่ะก็ขอยืนยันตรงนี้ว่าปลอมนะคะเบลไม่มีทางนำชื่อหรือว่านำหน้าของเบลไปของเงินหรือว่าแบบเรื่องของทรัพย์อะไรอย่างงี้แน่นอนค่ะคืออันเนี้ยเอาจริงๆคือแบบไม่ใช่แค่ประเด็นนี้ตอนเนี้ยเบลอะก็โดนเองด้วยเหมือนกันก็คือมีเฟซบุ๊กปลอมค่ะใช่ค่ะก็คือมีคนทำเฟซบุ๊กขึ้นมานะคะแล้วก็ทักกับทุกๆคนไปรวมถึงกับคนที่รู้จักของเบลด้วยก็คือมีเจตนาที่ทำให้เข้าใจว่าเป็นเบลเองซึ่งเบลก็ยืนยันว่าแบบไม่ใช่อะค่ะ
อ่า ไม่ใช่ซึ่งเขาทักไปทำอะไรกัน
คือ ไม่ใช่ค่ะก็คือเหมือนทักเหมือนให้เข้าใจว่าเป็นตัวเบลเองเนี่ยแหละซึ่งเบลก็ให้พี่พลอยแบบติดต่อไปเพื่อเหมือนให้เขาหยุดการกระทำแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้หยุดค่ะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็เลยได้คุยกันกับว่าทางกฎหมายว่าแบบเออเราจะทำยังไงดีกับทีมกฎหมายเพราะว่าความจริงแล้วเบลไม่เคยจัดการเรื่องนี้แบบ
จริงจัง
เขาเรียกว่าใช่ไม่เคยใช้วิธีรุนแรงค่ะแต่ว่าคือเบลเป็นห่วงทุกๆคนมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าอาจจะต้องดำเนินการอะไรบางอย่างเพื่อแบบปกป้องคนของเบลอะค่ะ
ก็เรียกว่าถ้าในอนาคตเขาไม่หยุดก็อาจจะถึงขั้นใช้กฎหมายได้
ใช่ค่ะก็กำลังปรึกษาทีมกฎหมายว่าจะทำอย่างไรดีค่ะ
ตัวเพจมันมีความเคลื่อนไหวไหมครับพี่เบลขาของพี่เบลเอง
มีความเคลื่อนไหวตลอดเลยค่ะใช่
ตอนนี้มันส่งผลกระทบถึงเบลยังไงบ้างหรือเปล่าคะแบบว่ามีใครคลิกเข้าไปแล้วโดนดูดเงินบ้างไหมหรือว่าหลงเชื่อไอ้เว็บ phishing อะไร
คือตอนนี้นะคะเท่าที่ผลกระทบมาถึงตัวเบลเนี่ยยังไม่มีแล้วก็มีแค่การพยายามแอบอ้างให้เหมือนว่าเป็นตัวเบลแต่ว่าเบลก็กังวลเอาไว้ก่อนเบลก็ไม่รู้ว่าแบบเออจะเกิดอะไรขึ้นข้างหน้าก็เลยอยากจะแบบว่าเออปกป้อง คนของเราใช่ค่ะ
แล้วหลังจากนี้สมมติว่าเกิดเขาทักมาแบบว่าหยุดหรือลบให้แล้วทางเบลจะแจ้งความ
คือถ้าหยุดหรือลบก็คือไม่เป็นไรเลยค่ะแต่ว่าอันนี้ต้องบอกว่าแบบเหมือนก็ได้ติดต่อไปหลายครั้งแล้วอะค่ะใช่
แต่ไม่มี feedback
ใช่ค่ะ
เรื่องกระบวนการทางกฎหมายนี่แบบมีความคืบหน้าหรืออะไร
คือเพิ่งคุยไปค่ะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็อย่างที่บอกว่าแบบเออเดี๋ยวรอดูว่าจะทำวิธีไหนดีใช่แต่ว่าคือ เออระหว่างเนี้ยเบลคือได้รับ เขาเรียกว่าคนส่งหลักฐานเข้ามาตลอดอยู่เรื่อยๆเลยก็เลยรู้สึกแบบเออไม่ค่อยสบายใจแล้วอะค่ะ
มี deadline สำหรับเรื่องนี้ไหมคะว่าถ้าเขาไม่หยุดภายในอาทิตย์นี้จะดำเนินคดี
อ๋อยังค่ะก็คือเนี่ยแหละหลักๆก็คือคุยกับทีมกฎหมายค่ะ
แต่แฟนๆส่วนใหญ่ถ้าเป็นแฟนตัวจริงก็น่าจะรู้เนาะมันไม่ใช่เฟซเรา
ใช่ค่ะ คือเบลไม่มีเฟซบุ๊กส่วนตัวนะคะ ที่เหลือก็คือจะเป็นเหมือนแฟนคลับทำให้ หรือว่าจะเป็นเพจของพลอยกับเบลที่เป็นเพจของเบลกับพี่พลอยผู้จัดการนะคะ แล้วก็นอกนั้นก็เป็นแบบ IG เป็นช่องทางส่วนตัวค่ะ ส่วนเฟซบุ๊กส่วนตัวไม่มีค่ะ
เบลค่ะขอถามเรื่องนึงค่ะเห็นว่าวันเกิดซื้อของขวัญชิ้นใหญ่ให้ตัวเอง
เออใช่ค่ะก็ซื้อที่ดิน <chuckles> อีกแล้วค่ะก็ถือว่าเป็นแบบการลงทุนอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตกลงกับคุณแม่เพราะว่าเออ เป็นที่ดินแถวแบบมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยมศวองครักษ์เผื่อว่าในอนาคตอาจจะแบบทำหอพักทำ community mall อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าคุณแม่เคยทำแบบลักษณะนี้มาก่อนแล้วค่ะเมื่อก่อน
ประมาณกี่ไร่ครับพี่เบลค่ะ
กี่ไร่จำไม่ได้ก็ค่อนข้างใหญ่อยู่ค่ะมี space อยู่ค่ะ
แสดงว่ามองอนาคตก็คือจะตาม community mall ต่างๆแถวมหาลัย
ใช่ๆคือเหมือนได้ offer มาดีแล้วก็แบบพื้นที่ดีแล้วก็เหมาะสมด้วยอยู่ไม่ไกลจากบ้านเราสักเท่าไรจนเกินไปอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเผื่อว่า
แล้ว
โอ๊ย <chuckles> ยังมีได้อีก <chuckles>
ยืนยันว่ายังได้อีกเนาะเป็นเศรษฐีได้อีก
ยังได้อีกยังได้อีกค่ะก็เหมือนเขาเรียกว่าอะไรอยากมีทรัพย์สินแบบเป็นของตัวเองอยากให้แบบมีความมั่นคงแล้วก็เราไม่รู้ว่าเราจะอยู่แบบจุดนี้ไปนานเท่าไหร่เราก็ต้องแบบเตรียมพร้อมไว้หลายๆด้านค่ะ
เอ อ เออมั่นคงนี่คือมั่นคงเตรียมตัวมีคนมาช่วยทำให้มั่นคงหรือยังคะตอนนี้
ยังไม่มีเลยแม่ <laughs> มีแต่คุณแม่คนเดียวเลยค่ะที่ดูแลเรื่องนี้ให้อยู่ค่ะ
เออ คุณแม่คือมั่นคงอยู่แล้วไง
คุณแม่มั่นคง
เออ
ค่ะ
เพราะหลายคนก็รู้นะวาเลนไทน์นี้ยังไงดี
วาเลนไทน์นี้
เอ
อยู่เขาใหญ่ถ่ายโฆษณา
อ
<laughs> จบแค่นี้เลยค่ะ
เออ คือ
ค่ะหวังว่ารอลุ้นวาเลนไทน์หน้าละกันวาเลนไทน์นี้มันไม่ทันแล้ว
บอกว่า เออ
<laughs> ค่ะ
เที่ยวค่ะแต่มันมีหมอดูเอาแอบเอาดวงเราไปเช็คว่าปีนี้มันมีดวงเรื่องความรักอะไรเงี้ยพี่เบลรู้สึกไงบ้าง
เออ หลาย
อ๋อ
หลายหมอสุดๆนะ
อ๋อเหรอคะ
เออ
ขอให้เป็นจริงดังนั้นแล้วกันค่ะ <laughs> โสดมานานละ
เอ อ เออ ไม่เพราะว่าเลนไทน์นี้หลายคนบอกเอ้ยไม่อยากให้เบลเหงาไง
<laughs> โอ้ค่ะเบลก็ไม่อยากเหงาทุกคน
เออ
<laughs> ค่ะ
แต่มันมีข้อแม้เขาบอกว่าถ้าสมมติเรามีรักไหมวะห้ามเปิดตัวอะไรเงี้ยพี่เบลรู้สึกไงบ้าง
โอเคไม่เปิดตัว
ไว้
<laughs> จะไม่เปิดตัวเลย <laughs> จะถือตามเคล็ดทุกอย่างเลย
เออ แต่ตอนนี้ก็ดูไม่มีพิรุธนะคะน่าจะโสดจริงๆ
<laughs> ไม่มีเลยค่ะ
เออ เอา
อืม
อยากบอกอะไรกับคนที่บอกว่าเฮ้ยเออเขาเป็นห่วงว่าแบบเอ้ยเบลล่างานเยอะแล้วหัวใจก็น่าจะแบบกระชุ่มกระชวยบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืมใช่ งานเยอะจริง
เออ
<laughs> ค่ะก็ เบลว่ามันก็เป็นแบบจังหวะเวลาแหละเดี๋ยวถ้าจะเข้ามาจริงๆก็ไม่ว่าจะงานยุ่งแค่ไหนหรืออะไรยังไงก็คงแบบเข้ามาแต่ว่าอย่างปีนี้เบลก็แบบมีหลายโปรเจกต์ที่ก็ยังอยากจะทำอยู่ค่ะละครเนี่ยมีแน่ๆอยู่แล้วมีแบบลงคิวไว้แล้วมีหนังหนึ่งเรื่องแล้วก็ไม่แน่ว่าอาจจะมีแบบโปรเจกต์กับต่างประเทศอย่างเงี้ยด้วยค่ะ
ปีนี้คือเต็มยังครับปีนี้
อืมไม่ยังไม่ถึงกับเต็มแบบสิ้นปียังมีว่างอยู่ค่ะ
แต่สิ้นปีนะแต่สิ้นปีเลยนะ
<laughs> ค่ะ
แต่เลื่อยไปสิ้นปีเลยนะ เออแต่หมายถึงว่าคิวว่างคือสิ้นปีเลยนะ
ค่ะ ไม่หมายถึงแบบคิวถ่ายไง
เอาคิวถ่าย
คิวถ่ายใช่ค่ะ
ตอนนี้เราก็ feel joy กับการทำงานก่อน
คือเราก็ต้องคุยก่อนนะแบบโอกาสมันไม่ได้แบบจะอยู่กับเราไปตลอดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าความจริงมันก็ต้อง
เออ
work life balance แหละเบลก็ยังมีเวลาให้กับตัวเองให้กับครอบครัวอะไรอย่างนี้อยู่ค่ะอืม <laughs> หวังว่าจะมีเวลาให้คนอื่นด้วย
อะไรนะอะไรนะบอกว่าอะไรนะบอกว่าอะไรนะเมื่อกี้อะไร
หวังว่าจะมีเวลาให้คนอื่นด้วย
คนอื่นวายเออ
<laughs> ขอบคุณค่ะ